94 เด้อนี่เด้อ 94 ไป นี่วัดนี่ได้
แม่มันซื้อขนมอันนั้นกี่บาท ขนมอันนั้นน่ะ
เด้อ 94 เห็นบ่
เพิ่นซื้อขนม
นี่เลข 4 ขีดไว้ มา ปล่อยเลย
ไป
เห็นว่า 94 โอ้ย โอ้
เออ ก็ดู
สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็ร้านคุณลุงนะคะ ก็จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวมาบอกคุณลุงนะคะ
อ้าว
ตื่นแล้ว
จะกลับแล้ว
ขนมนางรถ
ขอบคุณค่ะที่ไม่ต้องทอน
จักอันใดคมบ่คมบาดนี้
มาเข้าโฮม
เข้าโฮมยายมา
เข้าโฮมสิ
เอาหลังกล้อง
โอ้ย ตา
มาลาแล้ว
จะกลับแล้ว
บ้านแล้ว ตาก็ต่ำแล้ว
ตาต่ำลง ต่ำลง
เอาบ่ได้นอน
นอนแล้ว
นอนแล้วเด้ นอนตื่นแล้ว ว้าย จะกลับแล้วบ่ เออ จะกลับแล้วบ่
โอ้ย ภาษาโดน ภาษาโดน
จามเลย
โอ้ย จะกลับแล้วบ่
น้องนับดาวจะกลับแล้ว อ่ะ ยกดู
เออ คือตาดำแท้
เบิ่งภาษา
คือเบิ่งคักแท้ เออ
เดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาก่อน
สิคุย เอาเด้อบัดนี้
ยังละบัด
เออ เราไปสิเฮ้ย โอ้ เราก็เสียให้เนาะ โอ้ สุขสบายเด้อเนียงเด้อ โซโบเด้อเนียงเด้อ ไปกูนไปเมียเด้อ เป็นเจ้าก็มีโรปะโรเมีย โอ้ยแม่เด้อ แม่เอาเด้อ
พันมา
อ๋อ โอ้ย แม่เกี่ยมใหญ่จุ่มเยอะ เออ เนียง เนียง เนียงเอ้ย เนียงข้างแน่ มือข้างแน่ เนียง โอ้โห พี่ตักเขาเหนื่อยแล้ว เขาบอกหนูเมื่อกี้ว่า โอ้ย เหนื่อยตอบเจ้าแล้ว
เรียกชี้นะเจ้า เรียกลุงเร็ว
เรียกตา เรียกตา อ้าว แล้ว
เรียนครับเด้อ
ไปเลย เจอกันไปเด้อ
ไปเลย จ้า
มาเที่ยวเบิดมื้อเลย
เนี่ยนะเรียน
มาเที่ยวเบิดมื้อเลย
เที่ยวเบิดมื้อเลย
มากินอาหารเบิดมื้อเลย
ไม่ เดี๋ยวสักพักนึงก็คงจะวิ่งได้แล้ว คงจะพูดนะ
เอา
อ่ะ พอแล้วนะ บอกตาและบอกตา
ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ไปโมน ไม่ได้ไปโมนบอกไปเลย เอาไปอยู่ในเฮือนนะ เขา
หลานลุงก็จะกลับแล้ว
เขาได้อยู่ไปแล้วว่า เออ ทำที่ไหม ไปถามเขาดู
เล่นอยู่ เล่นอยู่
ได้บูผูกแล้วมันนะ เมื่อโบพร้อมบ่
เอา วันก็ได้
บ๊ายบาย เยี่ยมใหม่นะคะ อ้าว
ปีหน้าก่อน
โอ้ ไป
มากรุงเทพฯ ก่อนนะ
เหลิงโบหรอมา
ไป
ไปครับเราแบบ
ทำไม
บ่อยากเลย
พอได้ยินเสียงตา
เออ ครับ
เอาแล้ว
โอ้ย โอ้ย มันฮ้อนตัวนี้วะ
ก็จำเสียงได้
ฮ้อนอยู่ตัว
ได้ ก็จำเสียงได้เนาะ
ฮ้อน
แม่
ขึ้นรถ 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 ปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเป็นเปล่า โอ้ย แม่นแก่ก็
แม่เพิ่นก็กั้นเอาไป
ตั้งแต่ผู้เจ้าเลย มีใครจะเดินทางกับนกบ้าง ใครจะไปบ้านไหนนะ
ไปเถอะ
ใครจะไปเกาะติดชีวิตนกยูงบ้าง ไปบ้านป้ายาชี
ก็คงจะเกาะติดตรงนี้แหละ
มันบ่เป็นลาบมัน ได้ เอาแล้วเนาะ
ไปกินกินนะ จะปวดเลย เอามาเงินกิน ไป จะกินโค้กก็ไปหยิบมาไป
เอาหน่อยพอ
อิ่มแล้วเนี่ย เอามาโลด เอามา เออ เอามาโลด เออ เอามาเลย อภิวาทนสี อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เขาให้พรได้เนี่ย